สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพามาทำมาลัยวันแม่นะครับด้วยงบ0 บาทนะครับจากดอกไม้ริมรั้วหรือว่าดอกไม้ข้างทางนั่นเองนะครับผม ดอกไม้ที่ผมจะใช้ก็จะเป็นดอกพุดนะครับดอกพุดขาวนะครับหาเก็บได้ตามข้างบ้านหรือว่าตามรั้วบ้านของใครก็ได้นะครับไปขอเขามาสักนิดนึงครับไม่ต้องทำพวงใหญ่มากนะครับหลังจากนั้นก็ เอามาล้างน้ำให้สะอาดนะครับให้ยางของดอกพุดเนี่ยออกให้หมดนะครับหลังจากนั้นก็จะเอามาคลุกกับแป้งนะครับเพื่อที่จะให้ดอกของน้องเนี่ยไม่ดำนะครับผม พอเสร็จแล้วเราก็มาเริ่มทำเป็นมาลัยกันเลยนะครับผมโดยเราจะเริ่มเป็นฐาน6หรือว่าฐาน8แล้วแต่ใครถนัดได้เลยนะครับผมสำหรับตัวผมก็จะเริ่มเป็นฐาน6นะครับผมอย่างที่เพื่อนๆเห็นเมื่อกี้นะครับผมก็จะทำไปแบบนี้เรื่อยๆเลยนะครับจนกว่าน้องจะเป็นพวงมาลัยนะครับผมก็จะเสียบไปทีละดอกนะครับผมตามที่เพื่อนๆเห็นแบบนี้เลยนะครับผม ค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวก็จะเสร็จเองนะครับการทำดอกไม้พวกนี้ต้องใจรักหรือไม่ก็ใจเย็นๆนิดนึงนะครับไม่ต้องเร่งรีบนะครับค่อยเป็นค่อยไปเรื่อยๆทำผิดก็ทำใหม่นะครับฝึกไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็เก่งเองครับผม นี่ครับตอนนี้ก็เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วครับ ก็จะเสียบตรงของน้องที่ผมจะเสียบตรงนี้นะครับก็จะเป็นครึ่งดอกพอดีนะครับตรงดอกพุดเขาจะมีตรงข้อตรงกลางพอดีนะครับถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆมันจะมีข้อตรงกลางด้วยนะครับก็ ให้เสียบตรงนั้นได้เลยนะครับผมนี่ครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นก็จะมาเริ่ม มัดนะครับให้น้องเป็นพวงมาลัยแบบกลมๆนั่นเองนะครับผม ด้ายที่ผมใช้ก็จะเป็นด้ายป๊อกนะครับหาซื้อได้ตามร้านสังฆภัณฑ์หรือว่าร้านเครื่องเขียนได้ทั่วไปเลยนะครับหาซื้อได้หรือถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรเอาด้ายที่เป็น ด้ายเย็บผ้าก็ได้นะครับแต่ต้องทำเป็นหลายๆเส้นหน่อยนะครับเพื่อที่จะเวลาเราดึงเนี่ยมันจะได้ไม่ขาดนะครับผมนี่ครับเวลาดึงเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับใบตองตรงนี้เราก็ฉีกออกได้เลยนะครับไม่ต้องเก็บไว้นะครับ ค่อยๆฉีกครับหรือว่าใครอยากจะเอาออกก่อนก็เอาออกได้นะครับแต่ว่าของผมก็จะเอาออกทีหลังนะครับกันน้องเลื่อนกันดอกไม้ที่เราดึงเนี่ยมันเลื่อนนะครับผม ถ้าเกิดว่ามาฉีกทีหลังแบบนี้น้องจะเข้าล็อกได้ดีมากๆเลยครับ หลังจากนั้นเราก็จะมามัดแบบนี้เลยนะครับผมค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องเร่งรีบครับ ช่วงแรกๆอาจจะไม่เท่ากันหรืออาจจะไม่สวยก็ไม่เป็นไรนะครับขอเพียงแค่ใจเรารักหรือว่าเราอยากจะทำให้แม่เราก็ทำได้เลยครับอยู่ที่ใจนะครับของพวกนี้ นี่ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับทำเป็นมาลัยแล้วทีนี้เราก็จะเหลืออุบะนะครับอุบะก็คือจะเป็นไอที่ย่อยๆตรงข้างล่างของพวงมาลัยนั่นเองนะครับส่วนมากก็จะเรียกเป็นอุบะนะครับผม ต่อมาเราก็จะเริ่มมาทำอุบะนะครับโดยเริ่มจากดอกรักนะครับผมจะทำเป็น กลีบดอกรักนะครับเป็น แทน เป็นอุบะนะครับเป็นฐานอุบะผมก็ลืมแล้วว่าชื่ออะไร นะครับเราก็จะแกะเป็นกลีบดอกรักนะครับเก็บไว้นะครับแยกไว้เลยผมจะทำเป็นใช้กลีบดอกรักเส้นละ2กลีบนะครับผมหลังจากนั้นก็จะร้อยดอกรักเรียงดอกก็ได้นะครับจาก เล็กจากใหญ่ไปเล็กนะครับ7ดอกนะครับผมหรือว่าใครไม่มีดอกเล็กก็สามารถใช้ดอกเสมอกันได้เลยก็ได้นะครับผมไม่เป็นไรครับ ก็จะร้อยไปประมาณสัก10เส้นนะครับเพราะว่าน้องจะได้ ตูมๆแล้วก็สวยๆนะครับผม เลือกขนาดดอกที่มันใกล้เคียงกันนะครับไม่ต้องใหญ่หรือว่าไม่ต้องเล็กมากนะครับให้ดอกนี้ใกล้เคียงกันหมดพอดีเลยนะครับเพราะว่าเวลาเรามามัดจุกรวมกันแล้วเนี่ยดอกข้างล่างมันจะเสมอกันหมดเลยนะครับ พอเสร็จแล้วนะครับผมจะเอาไปพ่นสีนะครับถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากพ่นสีก็ได้หรือว่าไม่พ่นก็ได้นะครับของผมจะมีสีเดิมอยู่แล้วนะครับของผมจะ ก็เลยต้องใช้สีนะครับมาพ่นเพื่อที่จะเพิ่มลวดลายให้กับน้องหน่อยหรือถ้าใครไม่อยากพ่นก็ได้ครับไม่เป็นไรครับไม่ต้องพ่น ก็จะประหยัดไปแบบนี้ครับเวลาทำเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้มัดจุกเสร็จเห็นไหมครับตรงข้างล่างมันก็จะเท่ากันหรือว่ามันก็จะห่างกันไม่เยอะครับ หลังจากนั้นผมก็จะมาทำเป็นลักซีกนะครับเป็นร้อยเป็นซีกก็จะแกะกลีบดอกรักออกมาทีละกลีบนะครับแล้วก็จะเริ่มร้อยเป็นทีละซีกทีละซีกนะครับโดยเริ่มจากฐานเนี่ยก็คือ4กลีบนะครับเว้นช่วงชั้นแรก4กลีบชั้นที่2 3กลีบนะครับก็จะสลับกันไปแบบนี้เรื่อยๆเรื่อยๆความยาวก็แล้วแต่เพื่อนๆต้องการเลยนะครับผมว่าจะเอาสั้นหรือเอายาวแค่ไหนนะครับ สำหรับลักซีกเนี่ยผมก็จะใช้เป็น2เส้นนะครับหรือว่า2วงนั่นเองนะครับก็จะทำเป็น อันใหญ่วงใหญ่แล้วก็วงเล็กนะครับผมเพื่อที่จะให้มันเป็น รัดข้อตรงมาลัยเราพอดีเลยนะครับผม ก็จะค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับขั้นตอนนี้ก็คือจะใช้สมาธิมากกว่าการร้อยดอกพุดนะครับเพราะว่ามันจะเว้นระยะห่างแล้วก็ลวดลายมันจะพอดีเป๊ะๆเลยครับถ้าใครร้อยเป็นแล้วก็จะไม่ยากครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ร้อยไม่เป็นเนี่ยก็จะยากนิดหน่อยนะครับผม ค่อยๆทำไปครับหรือว่าถ้าใครไม่อยากทำก็ไม่ต้องทำก็ได้นะครับก็คือสามารถใช้ดอกดาวเรืองแทนก็ได้นะครับแล้วเดี๋ยวมาดูกันครับว่าตอนเสร็จเนี่ยมันจะออกมาเป็นแบบไหนนะครับ นี่ครับก็จะค่อยๆร้อยไปเรื่อยๆนะครับผม สำหรับสีก็อย่างที่ผมบอกนะครับหรือถ้าใครมีสีอยู่แล้ว ก็สามารถพ่นสีได้นะครับสำหรับสีที่ผมใช้เนี่ยจะเป็นสีที่พ่นดอกไม้อยู่แล้วนะครับเพราะว่าผมก็จะทำใบสีเรื่อยๆนะครับผมก็จะพ่นดอกไม้เอาไว้พ่นดอกไม้หรือว่าเอาไว้พ่นสีที่เราต้องการหรือว่าสีที่ธรรมชาติเขาไม่มีนั่นเองนะครับผม ก็จะใช้เป็นสีกระป๋องแทนนะครับก็หาซื้อได้นะครับหรือถ้าใครทำใบสีหรือว่าทำดอกไม้ประจำอยู่แล้วก็ลองหาซื้อมาไว้ใช้ได้นะครับกระป๋องหนึ่งก็ แพงอยู่เหมือนกันครับประมาณ 200-300 แล้วแต่ร้านนะครับผม นี่ครับเวลาเราร้อยเสร็จก็จะเป็นเกลียวแบบนี้เลยนะครับอันนี้ผมก็จะฉีดสีเป็นสีส้มนะครับอันนี้เป็นธีมสีส้มผมก็จะทำเป็นสีส้มนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นมาลัยซีกดอกหลักนะครับ หลังจากนั้นก็จะเอามามัดเลยนะครับให้มันเป็นวงกลม ผมจะทำเป็น2เส้นด้วยกันนะครับผมค่อยๆทำไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องรีบนะครับเพื่อนๆ ถ้าใครทำเป็นแล้วก็จะไม่ยากเหมือนที่ผมบอกนะครับ พอหลังจากนั้นเราก็พอเสร็จตรงนี้แล้วผมก็จะมาประกอบมาลัยแต่ว่าผมลืมถ่ายตอนที่ประกอบพวงมาลัยมาให้ดูนะครับและเดี๋ยวข้ามขั้นตอนไปดูตอนเสร็จเลยกันนะครับผมว่าจะเป็นยังไง นี่ครับเป็นยังไงบ้างครับพอใช้ได้ไหมเอ่ยไม่ต้องทำใหญ่มากครับทำพอเล็กๆน่ารักน่ารักก็พอครับไม่เปลืองเวลาด้วย นี่ครับเสร็จออกมาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆหากเพื่อนๆคนไหนชอบก็ฝากกดติดตามผมได้เลยนะครับ